ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ 1 บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ID Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆนี่นะล ทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้ครับ และภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมก็จะมาทำการตอบคำถามนะครับสำหรับตัวเกม Shindo Life นะครับที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามานะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่นะครับเกี่ยวกับระบบนั้นระบบนี้นะครับของตัวเกม Shindo Life นะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะมาทำการตอบคำถามนะครับภายในคลิปวิดีโอตัวนี้แบบละเอียดเลยนะครับสำหรับคำถามนะครับที่ผมจะตอบภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือระบบนะครับหรือโหมดนะครับแบริออนนะครับอย่างที่2คือเวลาเกิดนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยยังเข้าใจแบบไม่ถูกอยู่นะครับว่าเกิดกี่นาทีนะครับมีเวลาอยู่กี่นาทีนะครับระบบ rank นะครับมีทั้งหมดกี่ rank นะครับการใช้งานเซิร์ฟ VIP แบบไหนโดนแบนและไม่โดนแบนนะครับต่อมาก็เป็นระบบการสุ่มนะครับว่าสุ่มอะไรยังไงให้ดวงดีซะเหลือเกินนะครับแล้วสุ่มธาตุเนี่ยทำไมไม่การันตีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับระบบการันตีคืออะไรสำหรับการสุ่มนะครับหรือไม่ได้จะเป็นการลงวอลนะครับลงยังไงให้ได้10หางนะครับก็จะมาพูดกันภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับรวมถึงนะครับอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยที่เพื่อนๆนะครับถามกันมาเข้ามามากเลยนะครับว่าทำหน้ากากแบบนี้ยังไงนะครับออกแบบหน้ากากของตัวเองยังไงนะครับผมงั้นเรานะครับก็มาเริ่มที่คำถามแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับที่ผมเนี่ยเคยอธิบายไปแล้วนะครับเกี่ยวกับโหมดแบริออนนะครับแต่ผมเนี่ยยังอธิบายแบบไม่ครบถ้วนนะครับเพราะงั้นคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดช้าๆและชัดๆนะครับโหมดแบริออนนะครับเงื่อนไขการที่เราเนี่ยจะใช้ได้นะครับหนึ่งเลยเราต้องมีสัตว์หางนะครับต้องมีสัตว์หางก่อนเลยนะครับแล้วสัตว์หางตัวที่เราจะใช้นะครับในการแปลงร่างนะครับเป็นโหมดแบริออนได้นะครับต้องมีเลเวลอยู่ที่ 2,000 ด้วยนะครับอันนี้ไม่ถึง 2,000 แปลงไม่ได้นะครับผมซึ่งสัตว์หางนะครับที่สามารถใช้โหมดแบริออนได้นะครับก็จะเป็นที่ 1 หาง 2 หางนะครับไล่จนมาถึง 9 หางเลยนะครับในส่วน 10 หางเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับแล้วยังไม่มีข้อมูลออกมาเลยว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่กล้าใช้กันด้วยนะหรือแม้แต่ตัวกระต่ายนะครับกระต่ายที่มาในอีสเตอร์เนี่ยก็คาดว่าน่าจะใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่านะครับ10 หางใช้ไม่ได้นะครับ10 หางใช้ไม่ได้นะครับในตัวกระต่ายอีสเตอร์เนี่ยก็น่าจะใช้ไม่ได้นะครับน่าจะมีเพียงแค่ 1-9 หางนะครับที่ใช้โหมดแบริออนได้แบบแน่นอนนะครับที่ข้อมูลออกมานะพอมีเลเวลสัตว์หางที่เราจะใช้นะครับอยู่ที่ 2,000 นะครับเราก็ต้องใช้คำสั่งพิเศษนะครับในการแปลงร่างด้วยนะครับคำสั่งเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูเลยนะครับคำสั่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนี่ครับนี่จะเป็นคำสั่งตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถพิมพ์ตามนี้ได้นะครับแต่ย้ำว่าเลเวลสัตว์หางต้องอยู่ที่ 2,000 ก่อนนะครับพอเลเวลสัตว์หางอยู่ที่ 2,000 ใช้คำสั่งตัวนี้ถึงจะใช้ได้นะครับโอ้อีกอย่างหนึ่งคือบางคนนะครับบอกว่าใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับคือเราต้องทำการแปลงร่างก่อนนะครับถ้าจะให้ชัวร์นะครับผมแนะนำว่าแปลงร่างประมาณร่างเซียนก่อนก็ได้ครับนี่แปลงร่างเซียนนะครับแล้วก็ค่อยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับบางทีแบบว่าถ้าเกิดเราไม่เปิดโหมดเนี่ยแล้วใช้คำสั่งตัวนี้เลยนะครับก็อาจจะไม่แปลงร่างให้นะครับทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อเสียนะครับการใช้โหมดแบริออนตัวนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับใช้คำสั่งนะครับพอแปลงร่างเป็นโหมดแบริออนแล้วนะครับทันทีที่ใช้คำสั่งเนี่ยสัตว์หางนะครับจะเท่ากับว่าหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อให้เพื่อนๆนะครับจะไม่ได้แบบว่าอยู่ในร่างนั้นจน MD หมดหรือจะปิดโหมด9หางก่อนนะครับเพียงแค่เริ่มใช้คำสั่งเนี่ยก็เท่ากับว่าสัตว์หางเนี่ยได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอีกข้อสงสัยหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ครับแล้วนอกจากสัตว์หางหายไปแล้วเนี่ยเราต้องไปเก็บคัมภีร์มาใหม่ถูกไหมครับใช่ครับต้องไปเก็บคัมภีร์ใหม่นะครับแต่ในส่วนของเลเวลนี้นะครับยังคงอยู่เท่าเดิมนะครับสมมุติว่าตอนที่สัตว์หางเราหายไปเลเวลอยู่ที่ 2,000 ใช่ไหมครับก็ยังคงอยู่ที่ 2,000 เท่าเดิมนะครับเท่ากับตอนที่ใช้และหายไปเลยนะครับเท่ากับว่าเราไม่ต้องฟาร์มเลเวลสัตว์หางใหม่นะครับแต่แค่ต้องเก็บคัมภีร์ใหม่เท่านั้นนะครับต่อมานะครับเป็นเวลาเกิดของสิ่งของนะครับว่ามีเวลาเกิดนานแค่ไหนอะไรยังไงนะครับผมจะอธิบายนะครับช้าๆแล้วชัดๆภายในคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับของทุกอย่างนะครับเพื่อนๆฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับโหมดคาถาต่างๆนะครับจะมีเวลาทุกอย่างครับอยู่ที่25 นาทีของเวลาเกิดนะครับสมมุติของเกิดนะครับเวลา 8 โมงตรงใช่ไหมครับก็บวกไปอีก 25 นาทีนะครับนั่นก็คือ 8 โมง 25 นาทีนะครับของชิ้นนั้นก็จะหายไปนะจ๊ะอันนี้คือเงื่อนไขแรกนะครับของมีเวลาอยู่ที่ 25 นาทีนะครับส่วนเงื่อนไขตัวที่2นะครับนั่นก็คือทุก 1 ชั่วโมงตรงนะครับไม่ว่าจะเป็น 9 โมงตรง 10 โมงตรงนะครับแบบนี้นะครับขอแค่ลงท้ายนะครับด้วยจุด00 นนะครับก็คือเป็นเวลาตรงนะครับของทุกอย่างนะครับจะถูกรีเซ็ตหายไปนะครับไม่ว่าของชิ้นนั้นนะครับจะยังไม่ครบ 25 นาทีนะครับก็จะหายไปนะครับอันนี้คือเงื่อนไขตัวที่2นะครับย้ำว่านะครับต่อให้ไม่ถึง 25 นาทีก็จะหายไปนะครับถ้าเกิดข้ามชั่วโมงหรือเปลี่ยนชั่วโมงแล้วนะต่อมานะครับเราจะพูดถึงระบบ rank นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับการที่เรานะครับจะเปลี่ยน rank ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับทางขวาสุดของจอนะครับจะมีชื่อของผมแล้วก็ rank ที่ผมเป็นอยู่นะครับตอนนี้ผมใช้ rank X2 นะครับหรือ X2 นั่นเองนะครับการที่เราจะ re-rank ได้นะครับเราต้องมีเลเวลอยู่ที่ 1,000 นะครับ 1,000 เลยเป๊ะๆเลยนะครับการ re-rank นะครับก็สามารถรีได้ทุกหมู่บ้านเลยนะครับอย่างเช่นโคโนฮะนะครับจุด re-rank เนี่ยมักจะอยู่กับจุดนะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นๆนะครับอย่างเช่นที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะครับของโคโนฮะใช่ไหมครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจุดที่เราสามารถมา re-rank ได้นะครับแล้วถ้าจะถามว่ามี rank ทั้งหมดกี่ rank นะครับแล้ว re-rank เนี่ยได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะตัดฉากไปหน้านะครับชินโดวิกิเลยแล้วนี่นะครับก็คือหน้านะครับในส่วนของเว็บนะครับชินโดนะครับไลท์วิกินะครับเกี่ยวกับระบบ rank นะครับการ re-rank นะครับผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่จะหายไปนะครับมีเพียงแค่เลเวลตัวเรานะครับของคาถาเลเวลสัตว์หางเนี่ยยังอยู่นะครับแจ้งตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ rank เริ่มต้นของเรานะครับจะเป็น F0 แบบนี้นะครับก็คือเรานะครับสามารถอัพทุกอย่างเนี่ยได้เพียงแค่ 5,000 5,000 5,000 นะครับไม่เกินนี้นะครับ rank ต่อมานะครับเรารีมาใช่ไหมครับก็จะเป็น rank D นะครับrank D แบบนี้เลยนะครับเรานะครับจะได้ค่าอัพสตาร์ทเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 นะครับพร้อมกับเราเปลี่ยน rank ใช่ไหมครับเราจะได้ฟรีนะครับ20 spin ในการไปสุ่มตระกูลสุ่มเกณฑ์ไข่สุ่มสีด้วยนะครับถ้าจาก rank D นะครับก็เป็น rank C นะครับก็จะได้ spin อยู่ที่ 25 นะครับสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่ 2,000 นะครับถัดมาอีกก็เป็น rank B นะครับตามนี้เลยนะครับ rank A นะครับตามนี้นะครับ rank S นี่เองนะครับที่เราเนี่ยจะอัพสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ 6,000 แล้วนะครับใครที่แบบว่าจะเอาแค่สูงสุดสำหรับการอัพ rank นะครับก็แนะนำว่า rank S เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับไอ้ที่เหลือนะครับต่อให้เราเนี่ย re-rank ไปนะครับไปเป็นจาก rank S เนี่ยมา rank V1 V2 V3 นะครับก็อัพสูงสุดได้แค่ 6,000 นะครับแต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือในส่วนของ spin เท่านั้นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็น rank X นะครับถัดจาก rank V นะครับแล้วก็ rank Y นะครับ rank Z นั่นเองครับ Z เนี่ยจะสูงสุดที่ Z3 นะครับในส่วน rank สุดท้ายนะครับก็คือ rank Max นะครับ rank Max นี้นะครับจะไม่มีที่สิ้นสุดแล้วนะครับเห็นไหมจะเป็นเครื่องหมาย Infinite แบบนี้เลยนะครับจะเริ่มตั้งแต่Max 1 Max 2 Max 3นะครับไปเรื่อยๆจนถึงหลักร้อยเลยนะครับสำหรับ rank นี้นะครับใครที่แบบว่าเลเวล Max นี้นะครับก็คือแบบว่าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมีตั้งแต่100 200เลยนะครับที่ผมเห็นมานะครับแล้วนอกจาก rank Max นะครับพิเศษเนี่ยก็คือเรานะครับจะได้ในส่วนของ50 spin นะครับบวกกับนะครับการคูณ EXP เนี่ยจำนวน 15 นาทีด้วยครับเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยคุ้มเลยครับ <laughs> ไม่ต้องเล่นถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับผมต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงระบบการใช้เซิร์ฟ VIP นะครับแบบไหนโดนแบนไม่โดนแบนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับการใช้เซิร์ฟ VIP นะครับทุกเซิร์ฟนะครับจะมีรหัสด้านบนแบบนี้เป็นของตัวเองนะครับการที่เรานะครับจะเข้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือเราต้องพิมพ์รหัสด้านบนแบบนี้นะครับที่ผมเนี่ยมักบอกเสมอเลยว่าเอ้ยสมมติเนี่ยถ้าเพื่อนนะครับจะเข้ามาจอยกับผมตอนผม live stream เนี่ยให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์เลขเหล่านี้นะครับหรือก๊อปนะครับเลขเหล่านี้ก็ได้ที่ผมแจกในช่องแชท stream นะครับก๊อปแล้วนะครับมายังไงนะครับกดเมนูขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วมาที่ในส่วนคำสั่งตรงนี้เลยนะครับจะมีหมู่บ้านต่างๆนะครับไม่จำเป็นต้องเลือกหมู่บ้านนะครับให้เพื่อนนะครับมาช่องที่ 3 ตรงนี้เลยนะครับช่องสีขาวตรงนี้กดคลิกไปนะครับอาจจะพิมพ์เลขนี้ก็ได้อ่ะ F นะครับ X นะครับ W นะครับแล้วก็อะไรเลข4เหรอเลข4นะครับ L D แบบนี้นะครับแล้วก็กดวาร์ปสีเขียวตรงนี้นะครับมาหาผมได้เลยนะครับแต่นี้ต้องขอย้ำนะครับก่อนที่จะกดวาร์ปนะครับการที่เรานะครับทำการเข้าเซิร์ฟเดิมซ้ำๆนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆนะครับจะเข้าเซิร์ฟที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใช้มากกว่า 2-3 ครั้งนะครับอันนี้เนี่ยเข้าข่ายนะครับการโกงระบบเกมแล้วนะครับอารมณ์มันแบบว่าเราเนี่ยไม่ได้ซื้อ game pass นะครับในส่วนเซิร์ฟ VIP แต่เราเนี่ยใช้เลขเหล่านี้นะครับมีโอกาสโดนแบนนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าใช้เลขเหล่านี้ซ้ำมากเกิน 1-2 ครั้งนะครับถ้าเป็นแบบ 7-8 ครั้งเนี่ยแน่นอนครับโดนแบนแน่ๆครับอย่าใช้ขนาดนั้นนะครับแนะนำว่า 2-3 ครั้งเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วในส่วนนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปจอยกับเพื่อนนะครับแต่เรามีเซิร์ฟ VIP เป็นของตัวเองใช่ไหมครับอ่ะสมมติผมมีเซิร์ฟ VIP เป็นของตัวเอง <laughs> สมมุติว่ามีเซิร์ฟ VIP เป็นของตัวเองอ่ะพูดเยอะเริ่มรวนแล้วนะครับผมกดวาร์ปอย่างนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวนะสักครู่ต้องเปิดใหม่เปิดใหม่แบบนี้นะครับผมจะกดสีเขียววาร์ปแบบนี้เลยเลือกหมู่บ้านแล้ววาร์ปไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับวิธีนี้นะครับไม่โดนแบนนะครับผมเพราะว่านะครับเลขเนี่ยเลขห้องนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราวาร์ปนะครับวิธีนี้ไม่โดนแบนนะครับแต่ถ้าใช้เลขเดิมซ้ำๆในการเข้ามาเนี่ยอันนี้โดนแบนนะครับผมแล้วพอเพื่อนๆนะครับวาร์ปนะครับหรือใช้เซิร์ฟ VIP เป็นแล้วใช่ไหมครับก็จะมีคนสงสัยอีกนะครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเซิร์ฟที่เราย้ายไปหรือวาร์ปไปนะครับมันมีของเกิดหรือเปล่านะครับให้ดูที่มุมขวาจอได้เลยนะครับซึ่งอันนี้มันหายไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเมื่อต้นคลิปนะครับถ้าเกิดของชิ้นไหนเกิดในเซิร์ฟนะครับมันจะเป็นชื่อของชิ้นนั้นนะครับแล้วก็ยาวๆแบบนี้เลยนะครับไอชื่อที่ผมปรากฏอยู่นะครับจะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นในส่วนของอาวุธสนับมือนะไปดูในหมวดของนินจานะครับน่าจะเป็นในส่วนของอาจารย์อะไรนะที่พี่แกใช้สนับมือนะอาจจะเป็นในส่วนของตัวนี้เลยนะครับชื่อจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่มุมขวาจอของชื่อที่มันเกิดนะครับแล้วหากเพื่อนๆคนไหนสงสัยอีกนะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยเกิดตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมนะครับก็เคยทำคลิปวิดีโอนะครับสอนไปแบบละเอียดเลยนะครับบอกนะครับถึงจุดเกิดคาถาทั้งหมดนะครับจุดเกิดโหมดทั้งหมดนะครับจุดเกิดอาวุธทั้งหมดนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยนะครับครบทุกวงจรแล้วไม่ว่าจะเป็นโหมดคาถาอาวุธนะครับก็สามารถไปรับชมนะครับคลิปวิดีโอเหล่านี้ย้อนหลังได้เลยนะครับต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงระบบการสุ่มนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยหลายคนนะครับอาจจะยังเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันอยู่นะครับระบบการสุ่มของเกมนี้นะครับถ้าเราเนี่ยสุ่มครบ 80 ครั้งนะครับเราจะได้การันตีนะครับ ตระกูลที่ดีขึ้นมานิดนึงนะครับย้ำว่าตระกูลที่ดีขึ้นมานิดนึงนะแล้วต่อให้เรานะครับจะได้การันตีนะครับบางคนนะครับไปสุ่มในหน้าธาตุแบบนี้นะครับแล้วหวังว่าเอ้ยการที่เราเนี่ยสุ่ม 80 ครั้งการันตีในหน้าธาตุเนี่ยเราต้องได้ธาตุดีๆแน่เลยนะครับเป็นธาตุพิเศษอะไรแบบนี้ผมต้องขอบอกนะครับว่าไม่จริงครับการที่ในส่วนของเกณฑ์ไคนะครับเกณฑ์ไคหรือบัตรสไลน์นะครับอันนี้มันแยกกับธาตุนะครับเพราะงั้นนะครับต่อให้เพื่อนๆเนี่ยสุ่มครบ 80 ครั้งนะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะได้หยินหรือหยางนะครับอันนี้มันแยกกันนะครับผม แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมเนี่ยดวงดีจังเลยนะครับมีครบทุกตระกูลแล้วอ่ะโอ้ทำยังไงทำไมถึงดวงดีแบบนี้นะครับดูนะครับตอนนี้เนี่ยผมกล้าพูดเต็มปากเลยนะครับว่าผมเนี่ยมีครบทุกตระกูลทุกเกณฑ์ไคนะครับจริงๆตระกูลกับเกณฑ์ไคมันก็อันเดียวกันนะมีครบทุกธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะผมนะครับเล่นเกมนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วผมกล้าพูดเต็มปากเลยว่ากว่าผมจะมาถึงจุดนี้นะครับผมนะครับก็หมดไปมากกว่า 10,000 spin แล้วนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะครับผมหมดไปมากกว่า 10,000 spin แล้วนะครับแล้วถ้าจะสงสัยอีกนะครับว่าผมเนี่ยหา spin มาจากไหนนะครับให้ได้เยอะขนาดนี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเคยทำคลิปวิดีโอสอนไปแล้วนะครับแต่จะพูดอธิบายสั้นๆในคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมนะครับได้จากการใส่โค้ดบ้างนะครับการ AFK บ้างนะครับการที่แบบผมเป็นพรีเมียมเนี่ยถ้าใครที่เป็นพรีเมียมแบบนี้นะครับแค่เราเนี่ยแช่อยู่ในเกมนะครับเราก็จะได้ spin แล้วนะครับนี่คือสำหรับคนที่เป็นพรีเมียมนะครับหรือแม้แต่เราทำ quest รายวันเราก็จะได้ในส่วนของ spin นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 1,000 spin ใช่ไหมครับผมอยากให้เพื่อนดูนะครับว่าผมมีอยู่ที่ 1,000 นะครับแล้วผมนะครับก็เก็บ spin นะครับไว้ในห้องแห่งกาลเวลานะครับหรือห้องแห่งการ AFK นะครับนี่จะเป็นในส่วนของห้องตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยก็มี spin นะครับเก็บไว้ในห้องนี้อีกทีนึงนะครับเรียกว่าผมเนี่ยเปิดคอมทิ้งไว้เยอะมากเลยนะครับ <laughs> คือผมเนี่ยไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะเพื่อนๆจริงอยู่นะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเนี่ยดวงดีนะครับแต่อย่าบอกว่าผมเนี่ยก็เกลือเยอะเหมือนกันนะครับเห็นไหมในห้องนี้นะครับผมก็เก็บ spin ไว้เนี่ยอยู่ที่600เลยนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเพื่อนๆต่อมานะครับเป็นการลงบอลยังไงให้ได้10หางนะครับที่เพื่อนๆเนี่ยถามมันเข้ามาเลยนะครับอย่างเช่น10หางที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็เล่นไปเยอะเหมือนกันนะครับกว่าที่ผมเนี่ยจะมี10หางใช้แบบนี้นะครับ10หางเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับผม10หางตัวนี้นะครับผมเนี่ยเคยทำคลิปวิดีโอนะครับสอนการลงวอลไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูนะครับจะเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยที่สอนลงวอลนะครับเพื่อหา10หางนะครับอย่างสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาสอนภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับเกี่ยวกับการทำหน้ากากนะครับแบบที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เลยนะครับซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าหน้ากากเนี่ยเรานะครับสามารถออกแบบมาได้แบบละเอียดมากเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับอย่างเช่นที่ผมใช้อยู่เนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักดีนะครับว่าเป็นโอตาคุแมนนะครับจากช่องแก๊งการ์ตูนนะครับอันนี้ผมออกแบบมาเองนะครับแล้วไม่แจกนะครับห่วง <laughs> ไม่แจกนะครับเพราะว่าอยากใช้คนเดียวนะครับกลัวแบบว่ามีคนลอกเลียนแบบนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถออกแบบเองได้นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี game pass หน้ากากนะครับ game pass หน้ากากเป็นตัวไหนนะครับ game pass หน้ากากจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับนี่จะเป็น game pass ตรงนี้เลยนะครับที่ราคาน่าอยู่ที่250 Robux ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยมี game pass ตัวนี้แล้วนะครับออกแบบอะไรยังไงอีกนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนะครับรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้ของผมได้เลยนะครับที่ผมเนี่ยสอนการทำหน้ากากไปแบบละเอียดแล้วนะครับผม และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามนะครับที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังสงสัยนะครับหรือเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันอยู่นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเพื่อนของตัวเองเนี่ยที่ยังสงสัยเกี่ยวกับระบบของตัวเกมนี้อีกนะครับก็สามารถนะครับแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับออกไปให้เขาดูได้นะครับถ้าเกิดเราเนี่ยขี้เกียจอธิบายนะครับก็บอกเลยอ่ะดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเขาได้อธิบายไว้แล้วนะครับก็คือตัวผมเองนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ